สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่คลิปแนะนำแผนการเรียนของโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ในวันนี้เราขอแนะนำทุกคนให้รู้จักกับแผนการเรียนน้องใหม่ที่เกิดจากความร่วมมือของโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์จัดสร้างโรงเรียนใหม่ที่มีชื่อว่าห้องเรียนพันธมิตร แต่ก่อนจะไปรู้จักกันเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าแผนการเรียนนี้จะให้อะไรกับเราได้บ้าง หนึ่ง คือการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ เชิงธุรกิจและอาชีพต่างๆ สอง คือเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการสื่อสารผ่านสื่อที่ทันสมัย แต่ผมเองก็รู้เพียงแค่นี้เพียงแค่เบื้องต้น ถ้าจะรู้มากกว่านี้ ผมขอส่งมอบหน้าที่นี้ให้กับอีกหนึ่งพิธีกรคนเก่งของเราพี่ซิดนีย์นั่นเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับน้องน้ำอุ่นนักเรียนจากห้องเรียนพันธมิตร
สวัสดีค่ะ
เราเนี่ยเรียนแตกต่างจากห้องเรียนสายศิลป์อังกฤษคณิตยังไงบ้าง
ก็ห้องเรียนพันธมิตรของเราเนี่ยจะมีหลักสูตรวิชา พี ไอ เอ็ม ก็จะเน้นไปทางการสื่อสารทางธุรกิจ การท่องเที่ยวหรือว่าการพูดคุยกับลูกค้าค่ะ
หนึ่ง ทักษะบูรณาการภาษาอังกฤษธุรกิจ สอง ไวยากรณ์และโครงสร้างภาษาอังกฤษในบริบททางธุรกิจ
แล้วก็ในห้อง พี ไอ เอ็ม ของหนูอะค่ะห้องเรียนพันธมิตรเนี่ยเราเนี่ยมีแบบว่าโควต้าหรือว่าอะไรที่มันแบบแปลกแตกต่างจากห้องเรียนห้องอื่นบ้างไหมคะ
ก็คือห้องเรียนพันธมิตรของเราเนี่ยจะทำ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เนาะก็เราเนี่ยจะได้มีโอกาสในการไปดูงานที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์และถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยที่ทำผลการเรียนได้ดีตลอดทั้งการศึกษาก็จะสามารถได้รับทุนไปเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะจบกันไปนะคะ หนูมีแบบนิยามของห้องเรียนพันธมิตรอยากจะฝากบอกอะไรสักหน่อยไหมคะ
ก็นิยามของเรานะคะ ถึงเราจะไม่ born to be แต่เรา make you to be expert ได้ค่ะ
เอาล่ะครับ แล้วเราก็ได้รู้เรื่องราวคร่าวๆของแผนการเรียนนี้กันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์น้องๆสองคนเลยนะครับ ว่าพวกเขาจะให้ข้อมูลอะไรกับเราได้อีกเพิ่มเติมได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ
น้องๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
โฟมค่ะ บุ๊กค่ะ
น้องบุ๊กกับน้องโฟมนะครับ พี่ขอถามนะครับว่าพวกเราเนี่ยตลอดการเรียนแผนการเรียนนี้มาหนึ่งปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
พวกเราเคยได้เข้าค่ายหรือว่ารู้จักกับค่ายไหนกันบ้างครับ
ก็แผนการเรียนเรานะคะ จะมีค่าย English Camp Better English Camp แล้วก็ Boot Camp ค่ะ
แต่ที่พี่รู้มาเนี่ยครับพวกเราอยู่ม สี่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พวกเราต้องเคยเข้าค่ายที่ชื่อว่า Better English ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าค่ายค่ายนี้เนี่ยเขาให้อะไรกับเราได้บ้างครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะโรงเรียนของเรานะคะก็ได้มีการเชิญดรจากมเกษตรค่ะซึ่งมีชื่อว่าดรขจิตฝอยทองค่ะแล้วก็ยังมีคุณครูต่างชาติอีกสองคนมาร่วมให้กิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะแล้วก็เรานะคะก็ยังได้ร่วมกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆที่อยู่ในแผนการเรียนเดียวกันด้วย
อ๋อ อย่างนั้นนี่เองครับ และนั่นแหละครับคือแผนการเรียนของพวกเรา และในอนาคตเราจะยังคงเพิ่มเติมสาระ และกิจกรรมดีๆเข้ามาอีกมากมาย ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่จะมากกว่านั้นและยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่สำหรับวันนี้ผมในฐานะพิธีกรขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ